อันนี้คุณโจออกมาร้องก่อนด้วยนะ
โอ้อันนี้ เห็นไหม นี่คนที่โอ้ยพี่ตุ๊ดมองถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
คุณคุณเออคุณโจมาร้องก่อนร้องก่อนร้องก่อนคนไม่กำลังอินอ่ะคนกำลังอินทำไมผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งมันจะเป็นยังไงวะ
อ่า
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ สำหรับคลิปนี้ครับเว้าจากัน นะครับ มีเรื่องมาเว้ามีความรู้สึก นะครับ ที่ดี ที่ เรื่องหยังมาติ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ที่ คำวอดในวงการ วงการจัดงาน วงการศิลปิน นักแสดง นะครับ นั่นก็คือโบรกเกอร์ครับ พี่ ป๋า เฮีย ผมเอิ่นเฮียดีกว่า เฮียตุด พี่ตุดดีกว่าไปเนาะ น่าต้องเอิ่นแบบนั้นดีกว่าผมว่า เออเป็นหนุ่มเป็นหนุ่มอยู่นะครับ อืม พี่ตุ๊ดนาฬิกาครับ ถ้าพี่น้องอยู่ในวงการที่แบบว่าวงการไม่ว่าจะเป็นว่าจ้าง หรือว่า งาน แสดงที่อยากได้คิวแสดง อ่า ศิลปินต่างๆนะครับ ก็ต้องหาโบรกเกอร์ คือเพิ่นสิมีคิวงาน นะครับโบรกเกอร์นี่เพิ่นสิมีคิวงาน แบบอยากได้ผู้ใดผู้นั้นผู้นี้ไปลงแสดงหันแสดงนี่ นะครับเขาเจ้าก็สิติดต่อเพิ่นไป นะครับ เพื่อที่จะอ่ะ คือจังสาวหน่อยเนี่ย นะครับ เพิ่นก็จะถือไว้จะคิวจะคิวตอนเนี่ยนะครับที่ผมเบิ่งคลิปเมื่อเมื่อคืนนะครับมาเช้ามาเช้านี่แหละ นะครับที่บอสเพิ่นแชร์มาน่ะนะครับ เออเพิ่นก็มีอยู่เจ็ดคิวเพิ่นว่าเจ็ดคิวทองเลยนะสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ คิวงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนนี้ครับ หายากกว่าทองคำครับเพราะอะไรผิดตุดแล้วก็บอกไว้นะครับคลิปก่อนอันนี้ผมก็บอก นะครับผมก็ย้ำก่อนย้ำเสมอเว้าเสมอว่า หายากกว่าทองคำบ่แม่นว่าราคาแพงครับ เปรียบกับทองคำเนี่ย เฮามีเงินเฮาย่างไปร้าน เฮาก็สามารถซื้อได้ คิวสาวน้อยเพชรบ้านแพง มีเงินก็ซื้อบ่ได้เพราะว่าคิวมันเต็ม นะครับพี่ตุ้นนี่บอกไว้เลยครับแล้วบอกว่า มีคน สิให้เงินเพื่อที่จะ ดึงคิว สาวน้อยเพชรบ้านแพงมินินะครับเฉพาะมินินะ สองแสนบาท คิดเบิ่งโลดครับ มาให้ได้บ่ให้ซ้ำนี่เลย เราปัดคิวที่เพิ่นมีอยู่เนี่ยปัดไป คิดเบิ่งปานนั่นครับ แต่ครับไม่ได้นะครับ มันไม่ได้นะครับ คิวงานตัวใดมาก่อนเราก็ต้องตามคิวงานไปครับ เออ แล้วที่นี่ พี่ตุ๊ดนี่เพิ่นได้บอกว่านะครับ เรายังอึ้งครับ อึ้งน้องอุ๋งอิ๋งอึ้งหยังว่าติ นะครับ ตัวน้อยๆ เวลาเห็นเรา เวลาเห็นผู้ใหญ่ก็หวัดดี หวัดดีจ้าหวัดดีจ้า ธรรมดาไหม ตามเด็กน้อยไหม โป่งโลงเป้งเล่งป้างลาง เออ บ่คิดว่าถ้าเบิ่งผิวเผินคันแล่นเล่นอยู่นำ นำเฮือนนำหยังเนี่ย ก็สิว่าเด็กน้อยธรรมดา ตามวัย อืม กำลังสิเป็นสาวนะครับ บัดที่นี่พ่อขึ้นเวทีว่าแม่นองค์ลง แล้วย้ำอยู่ประมาณ สองสาม เทื่อนะครับ ขึ้นเวทีว่าแม่นองค์ลงแล้ววะ ช่วงท้ายผมสิ นำคลิปบางช่วงบางตอนนะครับ จากที่บอสได้เว้าจางกับเราขึ้นประมาณห้าสิบนาทีผมฟังอยู่สามรอบ นี่รอบที่สี่แล้วก่อนสิมาเว้ากับพี่น้องบ่แม่นว่าฟังแล้วเพื่อที่จะเก็บข้อมูลมาเว้าเด้ครับ ฟังเอ๊ะเอ๊ะ แบบเฮ้ยขนาดโบรกเกอร์เขายังมีความรู้สึกขนาดเนี้ย ไม่ใช่ธรรมดานะครับ โบรกเกอร์เนี่ยเขาเป็นผู้หางานเลยนะครับ ถ้าไม่ได้โบรกเกอร์เนี่ย ศิลปินหรืองานแสดงต่างๆเนี่ย ก็ยากนะครับที่จะมีงานครับสิ่งเพิ่นไปแลนหาก็นั่นก็นี่ถามตามร้านมันก็ไม่ได้นะครับ ร้านต่างๆ งานต่างๆ organizer นะครับ ก็จะติดต่อมาทางโบรกเกอร์นี่แหละเขาบ่ไปหานะครับ มันหายาก คือโทรหาวงนั่นโทรหาวงนี่โอ้ยมันไม่ใช่ไงครับ ถ้าโทรเข้าเข้าหาโบรกเกอร์ปุ๊บปั๊บมีงานมีคิวไหมจบ นี่ตีสองตีสามโทรหาประเด็นให้คิวสาวหน่อยเพชรแพงครับ ไม่มี ละว่า ไม่มีให้เลยคิว คิวท่องมาก อ่า แล้วเราก็บอกว่า น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย นะครับ เกิดความมั่นใจ มากขึ้นกว่าเดิมเวลาแสดง ถ้ามี บอสโจเป็นคนเปิดหัวให้ ถ้ามีพ่อโจเป็นคนเว้านำให้ อืม จากศิลปินรากหญ้าสู่ธิดารำเพลินดาวรุ่ง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง กับผลงานเพลง หอบฝันมาลังห้าน ด้วยยอดวิว ณขณะนี้ ยี่สิบ ล้านวิว หนึ่งในมาแรง YouTube Thailand โอ้ย ไม่มีผลงานเพลงไหน ที่เป็น ของเขาเองที่ไม่ติดหนึ่งมาแรง YouTube Thailand สี่ผลงานเพลง หนึ่งในมาแรงทั้งสี่ผลงานเพลง ธิดารำเพลินดาวรุ่ง <laughs> คือว่า บ่คือเว้ย บ่คือดอกเนาะพี่น้องเนาะเออ ผมบอกมันก็ปลื้มเลยพี่น้องเอาอีหลีแต่ว่า ขนาดมันมันบ่แม่นแค่เอาพี่น้องเด้อผมให้ให้คิดตามจังซี่ว่าอ่ะขนาดเราใช่ไหมเราเป็น เอฟ ซี เนี่ยบางคนเป็นทั้ง เอฟ ซี เป็นทั้งผู้ว่าจ้างก็หลายนะครับเฮาเป็น เอฟ ซี เฮายังรู้สึกจังซี่ว่าอ่าเป็นคือองค์ลงขึ้นเวทีว่ามันองค์ลงแล้วเพิ่นยังชื่นชมขนาดนี้เพิ่นยังอึ้งถึงความสามารถของน้องอุ๋งอิ๋งขนาดนี้นะครับมันเป็นนิมิตหมายอันดีด้วยครับที่จะให้โบรกเกอร์หรือผู้ดูแลคิวงานศิลปินเนี่ยจัดหางานให้ไปใส่เพิ่นกะเว้าเฮ้ยเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยพี่ตุ๊กเนี่ยอ่างานบิ๊กฟู้ดนะครับเอ้ยอิหยังก่อนนั่นแหละเมื่อคืนน่ะเมื่อคืนน่ะเราไปเบิงเราไปเบิงเองไงซึ่งตอนหน้านี้กำนันแกะกับไปเบิงนะครับกำนันแกะเนี่ยตรงไปยันปิดฤดูกาลเลยนะครับวันปิดฤดูกาลกำนันแกะไปยืนดูการการทำของบอสนะครับที่ขนลำโพงมาน่ะจนเราคิดว่าจิหาหม่องลงอ่ะคิดเบิ่งเนี่ยพี่ตุ๊ดเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะครับและเป็นผู้ใหญ่ในความหวานในวงการนี้นะครับผมหูจักแล้วก่อนอยู่แล้วนะครับเออเคยเคยร่วมงานกับเราแต่ว่าเราก็สิจำผมบ่ได้ดอกมันโดนแล้วนะประมาณสิบปีที่แล้วนะครับขนาดโบรกเกอร์เขาเว้าขนาดนี้นะครับโบรกเกอร์ระดับผู้หลักผู้ใหญ่เว้าขนาดนี้นะครับผมว่าโอ้ยหลับตาไปก็เห็นแล้วครับพี่น้องจำคำผมไว้เด้อผมขอทายไว้เลยครับผมว่าทุกอย่างใช่ไหมอ่าตอนนี้ที่ตั้งคือสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพอเลยเลยนะครับเป็นที่ตั้งใหญ่เป็นบ้านหลังใหญ่มากเป็นเหมือนห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่มากๆนะครับแล้วคลอดออกมามีสินค้าให้เลือกจับมากมายนะครับรถแห่ก็มีหน่วยหนึ่งหน่วยสองนะครับแม่นบ่ตอนเนี้ยแล้วตอนนี้บอสโจเป็นเฮ็ดแบรนด์ออกมานั่นก็คือสินค้าในห้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยสาวน้อยเสดิร์ดแบรนด์รถแห่จำกัดด้วยระยะทางจำกัดด้วยพื้นที่จำกัดด้วยงานต่างๆที่จะสามารถนำรถแห่ไปลงได้กะยังมียังอาญะยังยังเก็บงานบ่พอรับไม่ได้ทุกงานเพราะมันก็ต้องมีหน้าฝนหน้าอะไรมันบ่เออบุญปั่นเก่าจี้บุญผีกินน้ำอืมเพิ่นว่าบาทนี่สาวน้อยเสดิร์ดแบนเนี่ยถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องสิลุงบ่ลุงสิไปได้ซ้ำใดต้องถาเบิ่งนะครับแต่ว่าผมทายไว้ว่าน่าจะมีหน่วยที่สองเหมือนรถแห่สาวน้อยเสดิร์ดแบนสองสาวน้อยเสดิร์ดแบนหนึ่งสาวน้อยเสดิร์ดเสดิร์ดแบนสองหรือว่าแล้วแล้วต่างทาแต่ว่าพอว่ามันมีข้อแตกต่างจากเอาผมเอาไหลไปเลยเห็นบ่บัดนี้มันมีฟังให้มันจบได้พี่น้องฟังและคิดไปนำความรุ่งเรื่องนะ มันมีข้อแตกต่างระหว่างวงใหญ่และก็มีข้อแตกต่างระหว่างรถแห่ซึ่งมีทั้งหน่วยหนึ่งและหน่วยที่สองเพราะอะไร สาวน้อยเสดิร์ดแบนด์สามารถเล่นได้ตามผับหนึ่งไม่ต้องติดฝนไม่ต้องติดหน้าอะไรนะสองสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอ้ยสาวน้อยเสดิร์ดแบนด์เนี่ยรับทุกงานไม่ว่าจะเป็นงานแฟร์งานร้านอาหารและรับทั่วประเทศพี่น้องคิดว่าชุดเดียวสิพ่อบ่เอาพี่น้องคิดว่าชุดเดียวจะพอแหละครับสำหรับงานเพราะว่าถ้าคนคนจ้างเขารู้อยู่แล้วนะครับเขาจะถามว่าเอ้าวงใครเหรอเอ้ากับวงพอโจกับน้องอุ๋งอิงนั่นเด้สาวน้อยเพชรบ้านแพงแบนเพิ่นเนี่ยออกมาจากเพิ่นเนี่ยเพิ่นเป็นคนดูแลบอโจกับน้องอุ๋งอิงมาตรฐานเพิ่นมีโอ้โหครับพี่น้องนี่ผมคิดแบบนี้เด้คนอื่นอาจจะคิดบ่คือกันคนอื่นอาจจะคิดว่าเอ้ยเจ้างองอหางกันดมบ่แม่นแล้วเจ้าเป็น เอฟ ซี เจ้าก็ย่องเพิ่นเอาอันนั้นมันเป็นตะย่องเฮาก็ย่องเด้อันใดเฮาแนมเห็นคิดว่ามันสิเป็นจังซี่มันก็น่าสิเป็นจังซี่แม่นบ่คือบอร์ดเพิ่นเฮ็ดสิ่งต่างๆนี่ปรับปรุงแก้ไขมาต่างๆคันบ่ได้ เอฟ ซี ติติงคันบ่ได้ เอฟ ซี เขาเอิ้นว่าเป็นแรงสะท้อนกลับไปเนี่ย feedback กลับไปเนี่ยเราก็บ่สิมีผลงานดีๆขึ้นมาคันเราเฮ็ดแล้วคนบ่มีบ่มีคนเบิ่งทำสินค้าแล้วไม่มีคนซื้อแล้วก็คือสิเฮ็ดไปหยังแม่นบ่นี่เฮาแนมเห็นนะครับคิดถึงข้อแตกต่างนี่ผมวิเคราะห์ไปเลยว่าข้อแตกต่างสาวน้อยเสดิร์ดแบนด์นี่แตกต่างจากรถแห่หม่องใดอ่าแตกต่างจากวงใหญ่หม่องใดอ่าซึ่งเขาบ่ได้เว้นเลยว่าหน้าฝนหน้าหยังร้านอาหารเขาเปิดทุกวันอืมผับบาร์เขาก็เปิดตลอดอ่ามีแต่ช่วงโควิดต้นตัวเขาปิดแม่นบ่ล่ะอ่าเนี่ยนี่คือผมผมมองเห็นข้อแตกต่างโอ้โหเป็นใดถ้าบอกว่าบอสโจกับน้องอุ๋งอิงล่ะโอ้โหอีหล่าอาจจะบ่รู้จักดอกแต่ว่าขึ้นเวทีวานพญาหงส์นี่ผมบอกไว้เลยอ่าอ่ะสุดท้ายเดี๋ยวก่อนสิไปเบิ่งคลิปบางช่วงตอนที่ปิดตุ๊ดนะครับบอกไว้เกี่ยวกับน้องอุ๋งอิงว่าองค์ลงเล่าง่วงเล่ายังงงว่าองค์ลงแม่นบ่ <laughs> พี่ตุ๊ดยังงงว่าองค์ลงแม่นบ่พี่ตุ๊ดยังงงว่าองค์ลงใช่ไหมอ่าสำหรับน้องอุ๋งอิงอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงกะขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยนะครับเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิงครับกำลังใจให้ครอบครัวน้องอุ๋งอิงแหละนะครับพ่อเอกในการขับรถเป็นขอบเป็นกำลังใจให้บอสโจอ่าผู้บริหารผู้สั่งสรรงานไปเรื่อยนะครับในประเทศแบรนด์มาสนับสนุนเป็นกำลังใจกันนะครับฝากกดติดตามกด subscribe ตั้งจ่องที่มากกดตาดำน้ำเนี่ยด้วยครับมีเรื่องยังสิมาเว้ามาจานะครับเอาความสุขมาเว้ากันนะครับกะเดี๋ยวจะมาเว้ากันพบกันในคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ
อุ๋งอิงนี่แกแกเป็นคนนิ่งๆ เวลาเขาเจอผมเขาก็เหมือนกับอ่ะค่ะค่ะธรรมดา คือเหมือนเด็กซื่อๆอะแต่พอขึ้นเวทีแล้ว
ครับ
องค์ลง ร้องเพลงก็มีเสน่ห์เดินเหินก็มีเสน่ห์
มีเสน่ห์และมีสง่า
มันก็แปลกดี ผมเคยติดต่อตั้งแต่เพลงเขาเพิ่งปล่อยได้ไม่กี่วัน โทรไปหาบอสโจบอสโจบอกโอ้ยเขาเขายังใหม่ก็ก็ก็ยังไม่กล้าให้มาให้คิวมา
ถูก
อันนี้คุณโจออกมาร้องก่อนด้วยนะ
อันนี้ เห็นไหม นี่คนที่โอ้ยพี่ตุ๊ดมองถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
คุณคุณเออคุณโจมาร้องก่อนร้องก่อนร้องก่อนคนไม่กำลังอินอ่ะคนกำลังอิน
อ่า
แล้วพอสุดท้ายส่งให้กับดาวดวงใหม่
ลูก
ซึ่งมัน
อ่า
มันใช่ แต่จะให้พิธีกรอื่นมาพูดมันอาจอาจจะไม่ใช่ มันไม่แข็งแรง
บางคำพูดพี่น้องอาจจะเห็นไหมพี่น้องครับถึงเวลาที่ท่านรอคอยกับศิลปินคนนี้
เออ
สาวน้อยมหัศจรรย์
เออ
มันจากศิลปินร้องเพลงตามตลาดนัดนอนอยู่ข้างของว่านี่มันเราบรรยายมัน
เออ ใช่ใช่อืม
มันเห็นภาพมากไง
ใช่ แล้วเวลาเขาออกมาเฮ้ยทำไมผู้หญิงตัวเล็กๆ คนหนึ่งมันจะเป็นยังไงวะโอ้ไม่น่าเชื่อว่าแฟน เอฟ ซี เยอะมาก คือเราเราเป็นคนไปไลฟ์สดเรารู้เลยว่า บางคนวิ่งมา บางคนวิ่งมาวิ่งมาที่บางคนก็ถ่ายรูปบางคนก็มาจับไม้จับมือ
อ่า
บางคนนี่สั่นเลยแบบดีใจได้เจอน้องอะไรเงี้ย
ครับ
ผมว่ามันขนาดนั้นเลยเหรอว่ายังยังนึกอยู่เลยว่า มันเป็นไม่ได้เหรอเด็กธรรมดาคนหนึ่งอะไรเงี้ย หรือว่าบวชโจเขามีบุญต่อกันอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเวลาเขาร้องเพลงไปแล้วเหมือนเหมือนองค์ลงจริงๆว่าอยู่ข้างล่างทำไมมันเป็นอีกแบบหนึ่งวะ
อ
แล้วมันอยู่ข้างบนทำไมมันืดูมันดูเหมือนว่ามันมันมีพรสวรรค์มากอะไรเยอะแยะหมด
ม อืม
แปลกดี